หลักโลหิตบทที่ยี่สิบเก้าไมตรีอันลึกซึ้งสายตายามกว่าสำรวจกลับไม่พบเห็นเงาร่างผู้คนเสียงโกหงก้าวอย่างหวั่นไหว หรือเป็นคนของป้อมไร้เทียมทานสะกดติดตามมาอย่างนั้นเรื่องราวก็เลวร้ายแล้วตั้งหึงเอี้ยตวาดก้องว่า ผู้ใดแซงเป็นลับๆล่อๆวาจาขาดคำเงาร่างสายหนึ่งปรากฏออกจากหลังพุ่มไม้ เป็นบุรุษชุดสีครามอายุสามสิบใบหน้าขาวเกลี้ยงเก่าเลือนล่างผอมซูบมองปราดเดียวก็ทราบว่าเป็นชนชั้นก่อกิ้งชั่วร้ายเสียงโกหงหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวเบา มันเรียกว่าแปะยิกชื้อมุสิกขาวชื่อแซเป็นคนสนิทของช่างซาคาดว่าสะกดรอยตามข้าพเจ้ามา บุรุษชุดขามชายามุสิกขาวสาวเท้าเข้ามาตามุสิกสาประกายเยียบสองสายกวาดมายังตังหึงเอี้ยก่อนจากนั้นเบินไปยังเสียงโกหงประสานมือกล่าวอย่างยิ้มแย้ม เสียงโกกวนเนี้ย มีรสนิยมสูงล้ำนักเสียงโกหงกล่าวเสียงเย็นชา ชื่อแซท่านหมายความว่าอย่างไร โกเนี้ยใหญ่ต้องมีโทสะหรือผู้แซ่ชื่อมาขัดขวางความสุขของท่าน ตังหึงเอี้ยโทสะประดังแต่เพราะเห็นแก่เสียงโกหงจึงสะกดกั้นไว้เสียงโกหงกระชากเสียงว่า ท่านบอกเจตนาการมาอย่างตรงๆเถอะ เราคิดไข้มาน้อมเตือนโกเนียเรื่องหนึ่ง เรื่องอันใดการหายสาบสูญของช่างซากงจื้อเพราะมาตามนัดของโกเนียแต่เราไม่กล้าบอกว่านี่เป็นอุบายเรื่องนี้มีแต่เราทราบเพียงคนเดียว เสียงโกหงหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า ชื่อแซ ระวังปากคำไว้บ้างบิดาเป็นผู้จงรักภักดีท่านอมุกป้อมมาเนิ่นนานปี โมสิกขาวชื่อแซแค่นหัวเราะกล่าวว่า แน่นอนหากไม่ใช่เช่นนั้นโกนี้จะต้องสงสัยอย่างยิ่งยวด วาจาท่านกล่าวหมดสิ้นแล้วหรือไม่ เรามีเพียงประโยคเดียวหากท่านประมุขทราบว่าซากงจื้อถูกกล้ากลุ่มพ่อรุดมาตามคำนัดของโกเนียเกรงว่าเรื่องราวจะไม่ง่ายนักเสียงโกหงหน้าแปรเปลี่ยนไปเขียวคำคบกรามกรอดกล่าวว่าชื่อแซท่านกำลังขู่กรรโชกข้าพเจ้า มิมีเรื่องเช่นนั้นเป็นเช่นดังวาจาโกเนียบิดาท่านมีศักดิ์ศรีสูงส่งในป้อมไร้เทียมทานเราไหนเลยกล้าขู่กรรโชกแต่เรามีไมตรีกับซากงจื้อลึกล้ำยิ่งย่อมไม่อาจไม่ยุ่งเกี่ยวอีกประการโกเนียก็เป็นคนของตระกูลช่าง ผายลมผู้ใดยอมรับการแต่งงานรายนี้ บิดาท่านแต่ข้าพเจ้าไม่รับปากจะทำอย่างไรหรือ เพราะเพื่อมันกาพางกวาดตามายังตังหือเอี้ยเสียงโกหงขบเกี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า ใช่แล้วจะเป็นไร มูสิกขาวชื่อแสแข่งร่ออย่างเย็นช้ากล่าวว่า อย่างนั้นก็เป็นความผิดพลาดของโกเนียแล้วซากงจื้อบุคลิกเลิศล้ำทั้งเป็นบุตรยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินชาติตระกูลสุดสูงหรือไม่อาจทัดเทียมเด็กเลี้ยงม้าที่กระทั่งบิดาเป็นใครยังไม่ทราบตังหึงเอี้ยมิอาจสะกดกั้นแล้วสองตาสาดประกายอำมหิตกล่าวว่า ชื่อแซท่านล้นหาที่ตาย โมสิกขาวชื่อแซเสยยิ้มกล่าวว่า เด็กน้อยหยุดประสงค์ที่เราปรากฏตัวคือกำจัดเจ้าตังหึงเอี้ยคุณแค้นจนตะเบงเสียงหัวเราะกล่าวว่าเชอแซท่านต้องตายแน่แล้วเสียงโกหงถอยกายไปหลายก้าวคบรีปากไม่กล่าวกระไร มุสิกขาวเบือนหน้าไปยังเสียงโกหงกล่าวว่า พอทำลายมันเสียโกเนียก็ไม่อาจปันใจไปเป็นอื่นแล้ว ตังหึงเอี้ยกระชากกระบี่สนโบราณออกดังขวับกล่าวว่า ชักกระบี่เตรียมป้องกันตัว มุสิกขาวถอยกายไปก้าวใหญ่แต่แล้วกล่าวอย่างเหยียดหยาม เด็กน้อยเจ้านับเป็นตัวอะไร ตังหึงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นอย่าเยียบ ผู้แซ่ชื่อเราจะฆ่าท่านในกระบี่เดียวเบือนหน้าไปกล่าวว่าหงม่วยข้าพเจ้าไม่อาจไม่ฆ่ามัน มุสิกขาวชื่อแส่ดึงกระบี่ยาวออกมาอย่างแช่มช้าสะบัดข้อมือวูบปลายกระบี่กระจายไปรูปดอกเหมยแปดรูปตั้งหึงเอี้ยเสิร์ฟท้าไปหนึ่งก้าวเค้นเสียงว่า เราจะลงมือแล้วมุสิกขาวชื่อแส่ก้าวอย่างดูแคลน ไม่ต้องร่ำร้องไปแม้คิดไข้ไปจุติใหม่ ก็ไม่จำเป็นต้องรุ่มร้อนป่านนี้ตั้งหึงเอี้ยมีพลังการฝึกปือกว่าร้อยปีหลักวิชาฝีมือของสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ก็ดูร้ายเกลี้ยกล่อมแต่ไม่อาจอย่างค่าระดับฝีมือของมุสิกขาวชื่อแซ ไม่มีความมั่นใจว่าจะปิดชีวิตมันในกระบี่เดียวได้แต่ผนึกกำลังภายในใส่ตัวกระบี่สองส่วนตวาดว่า รับกระบี่กระบี่สนโบราณกรีดวาบออกด้วยอานุภาพดุจอสนีบาตทลายลงครอบคลุมใส่มุสิกขาวชื่อแซประกายกระบี่สองสายแฉลบแปรปราเข้าพัวพันกันดุจงูอันปราดเปรียวบังเกิดเสียงโลหะปะทะกันอย่างถี่ยิบ เงากระบี่พอสลายเสียงแผดร้องก็ดังตามติดเงาร่างผู้คนแยกแยะกระจายออกทันทีเสียงโกหงหน้าผุดผาดแปรเปลี่ยนไปซีดเผือดแววเสียงดังโครมมุสิกขาวชื่อแสคายมือทิ้งกระบี่ล้มฟุบลงกับพื้นเสียงโกหงร้องอย่างพุ่งพ่านใจ เอี้ยกอท่านไม่เป็นไรตั้งหึงเอี้ยพงกศีรษะในใจบังเกิดความวาบหวามดื่มด่ำความหมกมุ่นกังวลนี้เกิดจากส่วนลึกของดวงใจอย่างแท้จริงมูสิขาวชื่อแสกระเสือกกระสนตามพื้นดินปากส่งเสียงเลอะเลือน เด็กน้อยเราประเมินเจ้าต่ำซามไปมือขวาตวัดขึ้นในมือพระวัตถุดำเมื่อมลูกหนึ่งเสียงโกหงกรีดร้องว่ารีบถอยร่างถลันวูบไปหลังต้นไม้ที่ห่างไปห้าวาตั้งหึงเอี้ยพอฟังคำเตือนภัยก็เตือนตัวในบัดดล ดีดกายไปห้าหกวาตามสัญชาตญาณ บึ้มเสียงระเบิดดังกึกก้องกรวดหินดินทรายปิวคะขุงกินได้ระเบิดฉุนเฉียวตั้งหึงเอี้ยขวัญสถานร้องโพ่งว่าระเบิดทลายภพเสียงโกหงพุ่งกายออกจากหลังต้นไม้ก้าวอย่างหวั่นไหว เอี้ยกอหากไม่ใช่ชื่อแซกำลังขาดห่วงไม่อาจเหวี่ยงระเบิดไปไกลในเราสองต้องมีคนหนึ่งเสียชีวิต มุสิกขาวชื่อแซเหวี่ยงระเบิดได้ไกลเพียงวาเศษมันเองก็ถูกระเบิดจนซากศพแหลกลานจากระเบิดทลายภพตั้งหึงเอี้ยหัวนึกถึงสตรีปลอมแปลงเป็นเกี้ยวอสูรตั้งแต่พุทธร้ายนักพจชราในเขาแถบบูซัวโจบจนหักหลังกับแปะอุงเฮียงฝ่ายตรงข้ามล้วนใช้ระเบิดทลายภพ มีทราบในทั้งสองฝ่ายมีส่วนสัมพันธ์อันใดตามปกติแล้ววัตถุสิ่งนี้ไม่พบเห็นในวงนักเลงเท่าใดนักดังนั้นสาวเท้าใกล้เสียงโกหงกล่าวว่า หงม่วยท่านทราบประวัติความมาของชื่อแซหรือไม่ ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบชัดเพียงทราบว่ามันยังมีมารดาผู้หนึ่งพำนักร่วมกันในป้อม มารดามันแต่งงานกับหัวหน้าฝึกสอนใหญ่ประจำป้อมเฮกเองอินทรีดำอึ้งใส่ชวนนั่นเป็นเมื่อสิบปีก่อนแล้ว ตังหึงเอี้ยฉุกใจคิดกล่าวว่า ชื่อแซมีมารดาผู้หนึ่งถูกแล้ว มันไฉนรู้จักระเบิดทลายภพ นั่นเป็นความสามารถประจำตัวของอินทรีดำอึ้งใส่ส่วน บิดาเลี้ยงมันอ้อเอี้ยกอไฉนระบุนามระเบิดทลายภพได้ตังหึงเอี้ยขมวดคิ้วแนบแน่นกล่าวว่า ข้าพเจ้าเคยเห็นสตรีปลอมแปลงเป็นเกี้ยวศูนย์นางหนึ่งใช้ระเบิดนี้มิทราบว่านางจะมีส่วนสัมพันธ์กับอินทรีดำอึ้งใส่ส่วนหรือไม่เสียงโกหงสายหน้ากล่าวว่าความนี้มิอาศัยฐานได้ผู้สามารถใช้ดีระเบิด ย่อมไม่เพียงมีแต่อินทรีดำคนเดียวตังหึงเอี้ยขบคิดแล้วกล่าวหงม่วยพวกเราไม่ควรอยู่สืบไป หากแม้นป้อมไร้เทียมทานพบว่าการตายของชื่อซามีท่านอยู่ร่วมด้วยก็จะยุ่งยากลำบากแล้ว ท่านยังคงกลับนาครไปเถอะเสียงโกหงสีหน้าหดหู่ลงกล่าวอย่างอ้อยอิง ท่านคิดใคร่ไปแล้ว มิผิดข้าพเจ้ามิอาจไม่ไป พวกเราเมื่อใดจึงจะพบกันอีก ตั้งเหิงเอี้ยพุ่งพ่านใจขึ้นมาพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรไม่มีผู้ใดอย่างคาดได้ แต่ตนเป็นลูกชายชาตรีเป็นนักสู้ผู้หนึ่งไม่อาจแสดงความขาดเขาอ่อนแอดังนั้นกล่าวว่า ย่อมไม่นานนักข้าพเจ้าพอกลับจากเมืองแป๊ตีเสีย ย่อมต้องมาพบท่านข้าพเจ้าหมายความว่าท่านหลังจากกลับสำนักไปมอบตัวจะไม่มีเรื่องหรือตั้งหึงเอี้ยสถานใจวูบนี่เป็นปัญหายุ่งยากลำบากนัก เนื่องจากปฏิบัติงานให้กับเตียที่ชุยต้องขาดกำหนดนัดประมุขพรรคผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิดแต่ข่มจิตใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าคาดว่าไม่มีเรื่องสาหัสนักกลับเป็นท่านบอกว่าเตียที่ฉุยใช้ข้าพเจ้าส่งจดหมายเพื่อช่วยชีวิตผู้คน มิทราบช่วยเหลือผู้ใด นี่มันขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้บอกกับท่าน อย่างนั้นก็แล้วไปเถอะ ไม่ข้าพเจ้าจะบอกกับท่านเพื่อให้ท่านมีการตัดสินใจเลือกเฟ้น อ้อนั่นเป็นเพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะบุคคลที่เตียที่ชุยคิดช่วยเหลือคือจอมกระบี่มังกรโลยิกเซง ตั้งหึงเอี้ยสถานใจอย่างรุนแรงจอมกระบี่มังกรเป็นศัตรูของสำนักพลาดพลั้งเสียทีหัวหน้าตำหนักบูแต่การไปของตนครานี้เพราะเพื่อช่วยเหลือมันใหญ่มิใช่เป็นการทรยศต่อสำนักอย่างแท้จริง เหตุการณ์ชัดแจ้งยิ่งจอมกระบี่มังกรถูกพิษทำร้ายและชายชราแขนเดียวเป็นยอดฝีมือวิชาพิษเตียที่ชุยใช้ตนส่งจดหมายเพราะต้องการให้ขอยาขจัดพิษแน่นอนจอมกระบี่มังกรไม่เพียงละเว้นชีวิตตนยังปกปักคุ้มครองเชื่อโกหงสำหรับเตียที่ชุยมีพระคุณช่วยชีวิตของตนคำนวณตามเรื่องราวจดหมายฉบับนี้มิอาจไม่ส่งไป แต่หากแม้เรื่องราวแพร่งพรายออกท่านประมุขสำนักจะไม่ปล่อยปละละเว้นตนเด็ดขาด คุ้นคิดทบทวนไปมาตกลงใจว่าจะไม่คำนึงถึงผลสุดท้ายขอทดแทนพระคุณก่อนจากนั้นกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว มอบจดหมายให้กับข้าพเจ้า เอี้ยกอท่านตัดสินใจแล้ว ลูกผู้ชายชาตรีสมควรจำแนกบุญคุณความแค้นชัดแจ้งเรื่องนี้ไม่อาจไม่กระทำเสียงโกหงล้วงจดหมายที่ไม่ได้พิผนึกจากอกเสื้อฉบับหนึ่งส่งให้กับตังหึงเอี้ยกล่าวว่า เอี้ยกอขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพรีบไปรีบกลับด้วยตังหึงเอี้ยรับมาซุกซ่อนไว้จับจ้องมองเสียงโกหงอย่างลึกซึ้งกล่าวว่า หงม่วยท่านกลับไปแต่เนิ่นเถอะลาก่อนเสียงโกหงส่งเสียงดังอืมถาโถมเข้ามาในอ้อมอกตังหึงเอี้ยตังหึงเอี้ยยืนแขนออกโอบตวัดล่างอ่อนแอนแนบแน่น กลิ่นหอมอันจรุงใจกระทบนาสิกไม่ขาดสายผมเผ้าที่นุ่มสลวยเขาเคียอยู่ใต้คางพลังร้อนระอุขุมหนึ่งแผ่กระจายไปทั่วทางล่างจนตั้งหึงเอี้ยบังเกิดความว่าบวิวอย่างไม่เคยประสบมาก่อน ลมหายใจชีพจรของทั้งสองฝ่ายล้วนเร่งร้อนถี่เร็วขึ้นวินาทีนั้นหนุ่มสาวทั้งคู่จมอยู่กับซีกโลกอันบันเจิดเพลิดเพลินอีกแห่งหนึ่ง ตั้งหึงเอี้ยเลือดลมร้อนระอุบังเกิดความพุ่งพล่านขึ้นตามสัญชาตญาณจนไม่อาจสะกดข่มกั้นหน้าผุดผาดของเสียงโกหงแดงฉานสดใสเรือนร่างอ่อนระทวยในอ้อมแขนฝ่ายตรงข้ามลมหายใจสถานหอบถี่เล็กน้อยตาคู่งามพิมพ์สนิท ตั้งหึงเอี้ยก็ไม่สะลงยื่นมือข้างหนึ่งเชยคางกลมมนของนางขึ้น ริมฝีปากทั้งสองประทับกันแนบแน่นความรักอาระอุรุนแรงได้ดำเนินไปยามนี้แม้ฟ้าดินจะถล่มทลายก็ไม่อาจแยกหนุ่มสาวทั้งคู่จากกันได้ ถัดจากนี้จะมาเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นวิมานลักอันว่าวิวก็เกิดขึ้นทางท้องทุ่งร้าง ทันใดสายตาตังหึงเอี้ยกว่าได้พบเห็นซากศพไม่ครบสมบูรณ์ของมุสิกขาวชื่อแซ ผ่านได้สติในบัดดล ในเวลาขณะนี้ไหนเลยพัวพันกันฉันนุ่มสาวได้ ดังนั้นข่มจิตใจผลักไสเสียงโกหงที่เคลิบเคลิ้มซึมเศร้าออกอย่างแผ่วเบากล่าวเสียงนุ่มนวล หงม่วย สมควรไปแล้วเสียงโกหงลืมตาขึ้นอย่างขวยเขินเอียงอายกล่าวว่า ท่านตอนหวนกลับมาไม่จำเป็นต้องเข้านาคร ข้าพเจ้าจะควบม้าออกจากนาครทุกวัน ตกลงเสียงโกหงถดถอยห่างไปทีละก้าวแก่บังเหียนที่ผูกติดกับต้นไม้เพลวขึ้นอ่านม้าควบจากไปตั้งหึงเอี้ยจับจ้องมองจนเงาหลังของนางหายลับตาขายสูญเสียสิ่งใดไป เนิ่นนานจึงโลดแล่นกลับลงเตรียมจ่ายค่าที่พักนำสัมภาระเพียงเล็กน้อยออกเดินทาง